เขาว่ากันว่าฟลอเรนนี่เป็นตัวละครที่เก่งกาจจ้ะถ้าเอาไป1-1ก็คือแบบ very good ทีนี้เราก็อยากรู้ไงว่าตัวเองจะเล่นมันได้สักทีไหมถ้าเกิดศัตรูไม่อยู่นิ่งๆอ่ะกูจะเอาขี้หน้าที่ไหนไปตีโดนว่ากูถามจริงๆเถอะเล่นกับ AI AI มันก็คือ AI อ่ะ ของมันต้องรอของจริง เราจะมาอย่างชงอย่างเชิงอะไรแล้ว โอ้โหเรียบร้อย เขาว่ากันว่าฟลอเรนนี่เป็นตัวละครที่เก่งกาจจ้ะถ้าเอาไป1-1ก็คือแบบ very good ทีนี้เราก็อยากรู้ไงว่าตัวเองจะเล่นมันได้สักทีไหมเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเล่นฟลอเรนไม่ได้เลย จับแล้วก็แพ้1-1แล้วก็แพ้ ก็เลยแบบเอ้ยช่วงนี้มันมีคนท้าทายอำนาจฟลอเรนกันเยอะนี่หว่า อยากแบบฝึกฟลอเรนให้แข็งแกร่งแล้วเอาไปแบบเผื่อท้า1-1กับใครแล้วได้เงินบ้างฟลอเรนเนี่ยปาลูกดอกใส่ศัตรูสร้างความเสียหายกายภาพพร้อมกับ stun ด้วยแล้วเราก็จะต้องเก็บดอกใช่ไหม ปึ๊บเก็บดอกปั๊บ ปึ๊บเข้าปึ๊บออก ใช่ปะ
First blood.
เล่นยังไงก็ยากอยู่ดีใครที่เล่นฟลอเรนเก่งๆเอาติบอกซิ step มันเป็นยังไงสมมติอ่ะเราเดินมาแต่แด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  เราหนึ่งเข้าไปใช่ไหมเราหนึ่งแล้วสองเลยป่ะหนึ่งปุ๊บเก็บดอกก่อนแล้วค่อยสองหรือว่าหนึ่งปุ๊บเก็บดอกเลย แล้วค่อยสองหนึ่งปุ๊บสองเลย ไปเก็บดอกหรือหนึ่งปุ๊บสองโอ้ยเชี่ยอะไรวะ หนึ่งตีสองตีสามตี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 โอ้โหเหี้ยถ้าเกิดศัตรูไม่อยู่นิ่งๆอ่ะกูจะเอาขี้หน้าที่ไหนไปตีโดนว่ากูถามจริงๆเถอะกูว่ากูตายก่อนได้ลำสภาพกูดูแล้วน่ะดูทรงแล้วเล่นกับ AI AI มันก็คือ AI อ่ะ ของมันต้องรอของจริง เอ้ยอ่อนโยนหน่อยนะ ว่าอีเบเอฟไป เอออยากได้เหรอเอากูจะตายเพราะป้อมตีได้แหละสภาพนะตอนนี้นะจะไม่ตายเพราะลูกเพจหรอกแต่ตายเพราะป้อมตีกูนี่แหละ ก็มาดีครับก็มาดีครับ <laughs> เอาต่างคนต่างว่าวเว้ยสู โอ้เรียบร้อย เด้งมาเก็บเลือดไม่ถึกแห้งเลย เอ้ยได้เลือดว่ะ มาอย่างทรงอย่างเซิร์ฟ เราจะมาอย่างทรงอย่างเชิงอะไรแล้ว โอ้โหเรียบร้อย นักรบมันต้องย่อมมีบาดแผลจำไว้ยิ่งเราแพ้เยอะเราจะจดจำมันเป็นบทเรียนไงเราจะจดจำมันเป็นบทเรียนว่าเราต้องฝึกฝนเพื่อที่จะได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองขึ้นไปเป็น number one
พอนะ พอเถอะกูเหนื่อยแล้ว
บุรพารสมิงพระพุทธคุณังบุรพารสมิงพระธรรมเมตังบุรพารสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร